嗨，大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่แนนในไปให้ถึงจีน一起去中国เรายังคงอยู่ในบทเรียนสนทนาภาษาจีน 30 สถานการณ์นะคะ เราอยู่ในบทที่ 27 แล้วนะสำหรับวิดีโอเนี่ยเราก็ใกล้จะจบ 30 บทแล้วนะคะ บทที่ 27 ของเราวันนี้เนี่ยก็คือณที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ在邮局在邮局กติกาของเรานะคะก็ยังเหมือนเดิมเนาะเราจะอ่าน课文กันก่อนแล้วตามด้วยเชิงสือนะคะ จากนั้นก็มาแปลแล้วต่อด้วยบทเสริมของเรานะคะสำหรับตัวละครของเราวันนี้นะคะ จะเป็นโยเจิ้งเหรินหยวนกับหลี่ซินนะคะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ有事吗？有事吗？我想往纽约寄信。我想往纽约寄信。你想寄普通邮件还是寄航空邮件？อ่านอีกรอบค่ะ你想寄普通邮件还是寄航空邮件？李欣ค่ะ这封信我要寄航空。这封信我要寄航空。你这封信要不要挂号？你这封信要不要挂号？是的，寄到纽约的航空挂号信需要多少邮费？อีกรอบค่ะ是的，寄到纽约的航空挂号信需要多少邮费？ต่อค่ะ包括邮资、航空附加费和挂号费，总共是12元9毛。包括邮资、航空附加费和挂号费，总共是12元9毛。这封信要多长时间？这封信要多长时间？ต่อค่ะ从这寄到纽约的时间不会超过5天。还有别的事吗？อีกรอบค่ะ从这寄到纽约的时间不会超过5天。还有别的事吗？李欣ค่ะ还有，请给我一本六角邮票的邮票簿。还有，请给我一本六角邮票的邮票簿。这就是，这就是。李欣ค่ะ我也要一些纪念邮票。我也要一些纪念邮票。ต่อค่ะ真对不起，新纪念邮票全卖完了。真对不起，新纪念邮票全卖完了。李欣ค่ะ一共要多少钱？一共要多少钱？一共是18元9毛。一共是18元9毛。โอเคค่ะสำหรับบทนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เป็นคำศัพท์ที่เราเคยเรียนไปหมดแล้วเนาะ โอเค วันนี้พี่นายก็จะเสียงแหบนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของเชิงสือ เชิงสือคำศัพท์นะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่เราสามารถเจอได้บ่อยๆเนาะเวลาที่เราไปส่งของนะคะ โอเค 邮政邮政การไปรษณีย์人员人员แปลว่าเจ้าหน้าที่นะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรคะ邮政人员เนาะ邮政人员ก็คือเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์เนาะ邮件邮件ไปรษณีย์ภัณฑ์นะคะ หรือว่าพัสดุไปรษณีย์航空航空แปลว่าทางอากาศ ถ้าแบบส่งทางอากาศก็จะใช้คำว่า航空ก็ได้นะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือสายการบินเนาะ ต่อไปนะคะกัวห่าวกัวห่าวในบทนี้เนี่ยกัวห่าวจะแปลว่าลงทะเบียนนะคะ แต่ว่ามันจะมีอีกความหมายหนึ่งก็คือเหมือนเวลาที่เราไปหาหมอหรือว่าไปทำอะไรที่ต้องต่อบัตรคิวเนาะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่ากัวห่าวเหมือนกันนะคะ ตรงที่กดบัตรคิวนะคะ ต่อค่ะ邮费邮费ก็คือค่าบริการไปรษณีย์เนาะ ค่าไปรษณียากรนะคะ หรือว่าจะเป็น邮资邮资ก็คือค่าไปรษณียากรเหมือนกันความหมายเหมือนกันนะคะ邮票邮票ก็คือสแตมป์เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาแปลไปพร้อมกันค่ะ พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว หยิบสมุดปากกาขึ้นมาแปลไปพร้อมกันเลยค่ะ有事吗有事吗แปลว่าอะไรคะ มีธุระอะไรไหม หรือว่ามีอะไรให้ช่วยไหมเนาะ คือถ้าในส่วนตัวพี่แนนนะคะ พี่แนนคิดว่าใช้ประโยคนี้ อันนี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้าสำหรับเราอะเราก็จะแปลว่า เออ มีธุระอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้ามีคนมาใช้บริการเรานะคะ เราอาจจะพูดว่า有什么要我帮忙吗นะคะ有什么要我帮忙吗แบบนี้ก็ได้เนาะ ที่เราเคยเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะ โอเคหลี่ซินเขาก็เลยบอกว่าอะไรคะ我想往纽约寄信纽约แปลว่าอะไร อันนี้พี่แนนคิดว่าน้องๆน่าจะรู้อยู่แล้ว นิวยอร์กก็คือนิวยอร์กเนาะ อันนี้ก็คือตามตัวอยู่แล้วนะคะ เป็นทับศัพท์เสียงอยู่แล้ว โอเค 往往ก็คือเหมือนกับทิศทางนะคะ เหมือนเวลาที่เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย เขาก็จะบอกว่า往右边往左边往前边走อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการบอกทิศทางก่อนเนาะ อันนี้ก็จะบอกว่าเหมือนกับส่งไปที่นิวยอร์กนะคะ โอเค 寄แปลว่าส่ง 信แปลว่าจดหมายนะคะ ต่อค่ะ你想寄普通邮件普通ก็คืออะไร普通ก็คือธรรมดาเนาะ ปกติธรรมดานะคะ หรือว่าจะส่งแบบไหนคะ寄航空邮件邮件ก็คืออะไรคะ邮件แปลว่าพัสดุไปรษณีย์เนาะ คุณจะส่งแบบไหนคะ แบบธรรมดาหรือว่าแบบทางอากาศนะคะ หลี่ซินก็เลยบอกว่า这封信我要寄航空这封信我要寄航空นะคะ โอเค封封เป็นคำลักษณะนามของจดหมายเนาะ จดหมายฉบับนี้เนี่ย ฉันต้องการส่งทางอากาศนะคะ พนักงานก็เลยบอกว่า你这封信要不要挂号你这封信要不要挂号ก็คืออะไรคะ挂号ก็คือลงทะเบียนเนาะ แปลว่าอะไร คุณจะลงทะเบียนจดหมายฉบับนี้ไหมนะคะ หรือว่าคุณต้องการลงทะเบียนจดหมายฉบับนี้ไหม โอเคลีซินบอกว่าอะไรคะ是的是的โอเค ใช่นะคะ ใช่寄到纽约的航空挂号信需要多少邮费นะคะ แปลว่าอะไร寄到ก็คือส่งถึง ส่งถึงไหนคะลูก 纽约ก็คือนิวยอร์กนะคะ的航空挂号信อ่ะ航空挂号信แปลว่าอะไร อันนี้เป็นลงทะเบียนนะคะ จดหมายลงทะเบียนทางอากาศนะคะ ส่งไปที่ไหนคะ อย่าลืมที่ตรงนี้นะ ส่งไปที่นิวยอร์กเนี่ย需要多少邮费邮费พี่แนนบอกแล้วว่าอะไรที่มันเป็น费ตามหลังก็คือเป็นค่าใช้จ่ายใช่ไหม อันนี้เขาก็บอกว่าค่าไปรษณียากรเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ ค่าไปรษณียากรเท่าไหร่ พนักงานก็เลยบอกว่าอะไรคะ包括เราเรียนคำนี้ไปแล้วเนาะ包括ก็จะเป็น ประกอบหรือว่าเป็นรวมรวมอะไรคะ รวมทั้งหมดรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ包括邮资邮资ก็คือค่าไปรษณียากรเหมือนกันเนาะ包括邮资รวมค่าไปรษณียากร แล้วก็อะไรคะ航空附加费ก็คือ ค่าขนส่งทางอากาศ และก็ค่าอะไรคะ 附加แปลว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ และอะไรคะ และ挂号费แล้วก็ค่าลงทะเบียนเนี่ย ทั้งหมดก็คือ 12หยวนจิ๋วเหมา ถูกไหมคะ ถูกมากเลยเนาะ 12หยวนเองอะ 12หยวนจิ๋วเหมานะคะหลี่ซินเลยบอกว่า这封信要多长时间อันนี้เราน่าจะแปลกันได้อยู่แล้วนะคะว่าจดหมายฉบับนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ เขาก็เลยบอกว่า从这寄到纽约的时间ก็คืออะไร จากที่นี่เนี่ยส่งไปถึงนิวยอร์กนะคะ ระยะเวลาก็คือ不会超过5天超过ก็คือ超过แปลว่าอะไรคะ มากเกินไปหรือว่าเกินนะคะ不会ก็คือ ไม่เกินไม่เกินเท่าไหร่คะลูก ไม่เกิน 5 วันนะคะ五天น่าจะไม่เกิน 5 วัน还有别的事吗แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกไหมนะคะหลี่ซินมีอีกไหม还有ยังมีนะคะ还有ยังมี请给我一本6角邮票的邮票簿อ้าวแปลว่าอะไรคะ邮票ก็คือสแตมป์ถูกปะพอใส่คำว่า邮票簿มา簿นะคะ簿ในที่นี้แปลว่าสมุดค่ะ มาจากคำว่า簿册簿册ที่แปลว่าสมุดเนาะดังนั้นอันนี้จะแปลว่าอะไรคะ สมุดสแตมป์ค่ะ เก่งมากเลย อันนี้จะแปลว่าอะไรคะ ฉันขอสมุดสแตมป์นะคะสำหรับสแตมป์ราคา6เจียว6เจียว6เจียวก็อาจจะเป็นสตางค์เนาะ6เจียวนะคะ6เจียวเล่มหนึ่งใช่ไหมคะลูก ก็คือขอสแตมป์6เจียวน่ะ1เล่มนะคะ โอเค แปลง่ายๆประมาณนี้เนาะ เขาก็เลยบอกว่า这就是ก็อ่ะนี่นะคะ นี่โอเค หลีซินก็เลยถามต่อว่า我也要อะไรคะลูก我也要一些纪念邮票纪念แปลว่าอะไรจำได้ไหม纪念纪念แปลว่าที่ระลึกนะคะ เหมือนเวลาเราไปซื้อของที่ระลึกอ่ะมันก็จะมีคำว่า纪念อยู่แล้วเนาะ纪念邮票จะเป็นสแตมป์ที่ระลึกนะคะ ฉันยังอะไรคะลูก ฉันยังต้องการสแตมป์ที่ระลึกด้วยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าโอ้真对不起แปลว่าอะไร真对不起ก็คือโอ๊ยขอโทษจริงๆนะคะทำไมคะ新纪念新纪念邮票ทำไมคะลูก全卖完了ก็คือสแตมป์ที่ระลึกรุ่นใหม่เนี่ยขายรุ่นใหม่หรือว่าชุดใหม่ก็ได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยขาย完了ขายหมดแล้วนะคะ ขายหมดแล้วหรือว่าจะเป็น卖光了ก็ได้ก็คือขายไปหมดแล้วนะคะ ใช้คำว่า光หรือ完ก็ได้หลีซินเลยบอกว่า一共要多少钱นะคะ ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดนี้ก็คือ18หยวนจิ๋วเหมาโอเค ประมาณนี้นะคะ9เหมานะคะจิ๋วเหมาพี่แนนทับศัพท์ไปให้ทำไมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนบทเสริมของเรากันเลยค่ะ寄到纽约的航空挂号信需要多少邮费寄到纽约的航空挂号信需要多少邮费อันนี้เราแปลไปแล้วนะคะว่าอะไรคะจดหมายลงทะเบียนทางอากาศไปนิวยอร์กเนี่ยค่าขนส่งเท่าไหร่หรือว่าค่าไปรษณียากรเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเราจะถามแค่ง่ายๆ แค่นี้ก็ได้ค่ะ需要多少邮费需要多少邮费นะคะ ก็คือต้องเสียค่าไปรษณียากรเท่าไหร่ ต่อค่ะ这封信寄到纽约要花多少钱这封信寄到纽约要花多少钱โอเค ในที่นี้นะคะ เราจะใช้คำว่า要花花花แปลว่าอะไร花แปลว่าจ่ายเหมือนกันนะคะ花钱ก็คือจ่ายเงินเนาะ ดังนั้นอันนี้ก็ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ ว่าจดหมายฉบับนี้เนี่ยส่งถึงนิวยอร์กนะคะ ต้องเสียเท่าไหร่หรือว่าจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ这些信寄到纽约邮费是多少这些信寄到纽约邮费是多少นะคะ อันนี้แปลว่าอะไร อันนี้ความหมายเหมือนกันเลยนะคะ ว่าเอ้ยจดหมายเหล่านี้เนี่ยส่งถึงนิวยอร์กนะคะ ค่าขนส่งเท่าไหร่ ค่าไปรษณีย์เท่าไหร่เนาะ邮费เห็นไหมคะ邮费是多少หรือว่า花多少钱ก็ได้ หรือจะเป็น多少邮费ก็ได้นะคะ需要多少邮费โอเค ประมาณนี้นะคะ ไม่สับสนเนาะ ต่อค่ะ你这封信要不要挂号你这封信要不要挂号ก็คืออะไรคะ จดหมายของคุณฉบับนี้เนี่ยต้องการลงทะเบียนไหมนะคะ挂号挂号信ก็คือจดหมายลงทะเบียนเนาะ这封信挂号这封信挂号ก็คืออะไรคะ จริงๆอ่ะมันไม่มี <laughs> เครื่องหมายคำถามข้างหลังนะคะ ก็คือ这封信挂号ก็คือจดหมายฉบับนี้เนี่ยลงทะเบียนนะคะ อันนี้ลบออกให้พี่แนนด้วยเนาะโอเค ต่อค่ะ这封信要寄挂号这封信要寄挂号อันนี้ก็ไม่มีเครื่องหมายคำถามนะคะ โอเค ก็จะเป็นประโยคบอกเล่าเนาะว่าจดหมายฉบับนี้ต้องการขนส่งลงทะเบียนนะคะ我想挂号邮寄这封信我想挂号邮寄这封信แปลว่าอะไรฉันอะไรคะลูก ฉันอยากจะส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนจดหมายฉบับนี้นะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ ฉันอยากจะส่งลงทะเบียนจดหมายฉบับนี้ ต่อค่ะ从这寄到纽约的时间不会超过5天อันนี้เราเรียนไปแล้วนะคะว่าจากนะคะ จากเนี่ยส่งไปถึงนิวยอร์กนะคะ ระยะเวลาเนี่ยไม่ควรเกิน ไม่เกินนะคะ ไม่เกินแน่นอนเลย不会超过5天ไม่เกิน 5 วัน โอเค ต่อนะคะ航空邮件从这寄往纽约要花5天左右时间อีกรอบนึงค่ะ航空邮件从这寄往纽约要花5天左右时间แปลว่าอะไร左右左右ในที่นี้นะคะ左右ไม่ได้แปลว่าซ้ายขวานะลูก左右ถ้าตามด้วยจำนวนนะคะ อย่างประมาณ 10 บาทนะคะ เขาจะเป็น十元左右นะคะ十块钱左右อันนี้ก็จะแปลว่าประมาณนะคะ ประมาณ 10 บาท หรือว่าประมาณ 5 วันก็จะเป็น五天左右อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความหมายจะคล้ายๆกับ大概แต่ว่า大概จะวางไว้ข้างหน้าเนาะ อันนี้แปลว่าอะไรคะ ก็คืออะไรคะลูก ไปรษณีย์ทางอากาศเนี่ยส่งไปที่นิวยอร์กเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 5 วันนะคะ ต่อค่ะ信要整整3天才能到达信要整整3天才能到达แปลว่าอะไร整整นะคะ整整เนี่ยก็คือเต็มเวลาเต็มทั้งหมดอย่างนี้ได้หมดเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ยประโยคนี้จะแปลว่าจดหมายจะใช้เวลากี่วันคะลูก 3 วันเต็มเลยนะคะ 3 วันเต็มถึงจะถึงนะคะ โอเค ต่อค่ะ信寄到纽约不用多长时间信寄到纽约不用多长时间ก็คืออะไร จดหมายส่งไปถึงนิวยอร์กนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ不用多长时间ก็คือใช้เวลาได้แบบไม่นานเนาะ ต่อค่ะ按航空邮件寄不会花多长时间按航空邮件寄不会花多长时间อันนี้มาจากคำว่าอะไร按时ใช่ไหม按ที่แปลว่าเหมือนตรงต่อเวลานะคะ โอเค按航空邮件寄ก็คืออะไร ถ้าส่งไปรษณีย์ทางอากาศนะคะ หรือว่าตามเวลาที่ส่งกับทางอากาศเนี่ย不会花多长时间ก็คือจะใช้เวลาไม่นานมากนะคะ จะใช้เวลาได้ไม่นานเนาะ ไม่นานก็ถึงแล้วประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทนี้ ง่ายใช่ไหม มันเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปหมดแล้วนะคะ ก็เหมือนกับทบทวนไปเนาะลูกเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่แนนต้องขอตัวก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าพี่แนนพูดเร็วเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยนะลูก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย